วันนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับ แต่จะมา test drive ให้ดูกับเจ้า Toyota C-HR 1.8 MID นะครับผม คันนี้เคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว ราคาคันนี้อยู่ที่ 619,000 บาท ถ้าอยากดูตัวรถอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะนี่นะครับ เป็นหน้าปกของคลิปนี้ไปตามดูในช่องได้เลย มีรีวิวไว้แล้วนะครับ อยากดูอะไรเพิ่มเติม กดดูที่ชื่อช่องผมได้เลยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวมา test drive กันว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ยครับมาอยู่ในส่วนของการ test drive กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวตอนนี้เรา test ในส่วนของอัตราการเร่งกันหน่อยนะครับว่าผมตัวคันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตัวรถมือ 2 ที่ไมล์65,000เนี่ยยังเร่งดีปกติอยู่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็อันดับแรกนะครับ มองรถซ้ายขวาก่อนเลยโอเค ไปนะครับ ไม่แย่นะครับ ก็ การขับขี่ช่วงอัตราการเร่งช่วงต้นอาจจะมีหนืดๆกันบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่าอืดซะทีเดียว ยังเร่งได้ดีอยู่ เครื่องยนต์เสียงก็ปกตินะครับทำงานดี คือตัวนี้เราไม่ได้มา test แบบบอกว่ามันเป็นยังไงบ้างเหมือนพวกรถมือหนึ่ง แต่ว่าเราจะมาให้ดูว่าเนี่ยการรถที่ไมล์65,000เนี่ยขับขี่ยังดีอยู่ไหมนะครับ ก็นี่ ลองฟังดูได้นะครับ เสียงรอบข้างอะไรต่างๆเวลาเร่งนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ จังหวะช่วงที่เราต้องการกำลังมันก็มีให้ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเครื่อง 1,800 นะครับผม เครื่องก็จะเป็นเหมือนพวก ในตระกูลอันติส ด้วยความที่ body รถหนักนะครับ ก็จะมีอาการหนืดกันบ้างในช่วงแรก ถ้ารถมันลอยตัวแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ไปได้เร็วดี แล้วก็นี่ เดี๋ยวลองในส่วนของเนี่ย test ในส่วนของช่วงล่างกันหน่อย ตรงนี้ก็จะมีแบบความขรุขระกันบ้าง แต่ว่าก็ไม่ค่อยรู้สึกนะครับผม ทางขรุขระแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ถึงทางมันจะไม่เสมอกันก็ตาม แต่ว่าตัวรถก็ซับแรงกระแทกค่อนข้างดี รู้สึกเลยว่ารถเนี่ยนุ่มมากนะฮะ นี่นะครับ ก็ไม่ได้สะเทือนเจ็บเลย ถึงเสียงมันจะดูดังแต่ว่าจริงๆแล้วก็ถือว่านุ่มนะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้ดีเลยนะครับผม ต่อเลยนะครับก็ ตัวรถไม่ค่อยมีความโคลงเคลงเท่าไหร่นะครับ body รถค่อนข้างที่จะ สมส่วนดีกว่าผมว่าอย่างนี้ ถ้าเป็นรถ body ใหญ่ๆเวลาเจอเนินหรืออะไรเงี้ยรถมันจะค่อนข้างโคลงเคลงเลยตอนนี้ดู เร่งขึ้นอะไรต่างๆดีนะครับผม C-HR เป็นรถที่กำลังดีใช้ได้ดูวงเลี้ยวก็ไม่แย่เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะแคบเลย โอเคเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้กันแล้วก็เดี๋ยว test เรื่องของ handling กันหน่อยนะครับผมเวลาเปลี่ยนเลนของตัวนี้เป็นไงบ้าง C-HR นะครับก็เป็นรถที่ขับได้ค่อนข้างที่จะ ดีเลยมุมมองต่างๆนะครับผมมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสำหรับคนขับ ตัวรถจะไม่ได้ดูอึดอัดมากนะครับ จะต่างจากตัวการนั่งโดยสาร ตัวนี้นะครับ เวลาขับขี่ก็มุมค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเจนดีนะครับ เดี๋ยวเราใช้ความเร็วสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง test เรื่องการเปลี่ยนเลนให้ดู เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลนไปทางขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็ถือว่า smooth นะในระดับหนึ่งเลยนะครับผมในความเร็วประมาณเนี่ย 80 ถึง 100 นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลย เปลี่ยนเลนได้ smooth ดี ทางซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สามปึ๊บ นี่ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับที่แบบเราจะใช้ช่วงจังหวะที่แบบเปลี่ยนกระทันหันหรืออะไรเงี้ยถ้าเปลี่ยนเร็วมันก็จะโคลงเคงค่อนข้างน้อยถ้าค่อยๆเปลี่ยนผมว่ามันเนียนกว่านี้แน่นอน อันนี้คือแบบเปลี่ยนแบบรีบๆเปลี่ยนแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยการขับขี่ก็โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องเสียง จากที่นั่งๆมาเนี่ยผมว่าเรื่องการเก็บเสียง ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ดีมากก็ยังมีเสียงเข้ามาอยู่จะเป็นเสียงถนนเสียงรถผ่านอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่บ้างนะครับผม โดยรวมก็ถือว่าเก็บได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ถ้าเปิดเพลงไปด้วยระหว่างเดินทางผมว่าก็ไม่ค่อยได้ยินอยู่แล้วนะครับตัวนี้ ถือว่าเป็นรถที่ขับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเนี่ยดูได้เลยแล้วก็เสียง นี่ จะมีแค่เสียงนะจากพวกลูกระนาดหรือพวกหลุมนิดๆน้อยๆนะครับก็จากตัวล้ออย่างเดียวเลยแต่ว่าที่เหลือก็ โอเคนะครับโดยรวมถือว่าดีแล้วก็เนี่ยเวลาเข้าโค้งนะครับเป็นรถที่เวลาเข้าโค้งเกาะโค้งได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยไม่ได้สูงใหญ่เหมือนพวก Fortuner นะฮะจะมีความเป็น crossover ซะมากกว่าผสม SUV นิดๆนะครับผม โอเค ลองเร่งดูนะครับ ช่วงแรกอืดนะครับแต่พอตอนปลายปุ๊บมันจะเริ่มไหลๆแล้วนี่ ก็ใช้ได้เลยนะครับในส่วนของเรื่องอัตราเร่งไม่ได้แย่อะไรนะครับเครื่อง 1,800 แล้วก็ผมรู้สึกว่าพวงมาลัยค่อนข้างเบานะครับเวลาขับขี่อยู่ไม่ว่าจะช่วงความเร็วไหนก็ถือว่า handling ได้ค่อนข้างง่ายถ้าเวลาขับไปเร็วๆมันก็จะมีความหนักบ้างเล็กน้อยนะครับปกติแต่ว่าเวลาขับเนี่ย ปกติทั่วไปนะครับความเร็วต่ำไม่ได้มีความหนักเลยขับง่ายมากครับสบายด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลเนี่ยก็คือดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่แสบตานะครับไม่ได้มีสีสว่างอะไรมากนะครับทำให้เวลามันขับไปเรื่อยๆเนี่ยนานๆไปเนี่ยเวลาแสงมาสะท้อนเข้ามามันก็ไม่แสบตาอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย ก็เป็นรถตัวหนึ่งที่ภายในสวยงามนะครับ ใช้ได้เลย ทางโค้งนะครับ ลองดูได้ครับก็เข้าอยู่ประมาณ60นะครับ60-70ก็ถือว่า ไม่แย่นะครับตัวรถไม่ได้มีความโคลงเคงขนาดนั้น นี่ ผมว่าเหมาะกับคนที่ต้องการรถที่ใช้งานแบบสมบุกสมบันหน่อยเน้นแบบ เน้นสาดทุกหลุมใส่ทางลูกรังอะไรเงี้ยผมว่าคันนี้ก็พอไปได้นะ อาจจะไม่ได้หนักเท่ารุ่นพี่อย่าง Corolla Cross อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ย ขับทางลูกรังได้ค่อนข้างที่จะโอเคแน่นอน เหมาะกับถนนเมืองไทยนะฮะแต่ว่าถ้าไปขับในเมืองผมว่าด้วยขนาดตัวรถประมาณนี้อาจจะมีความลำบากเล็กน้อย แต่ก็จะไม่เท่าเหมือนคนอื่นเขาก็คือจะมีความเป็นกลางสูงมากกับคันนี้ แต่การขับขี่เนี่ยลองดูครับเรื่องหลุมอะไรต่างๆเขาก็เก็บได้ค่อนข้างที่จะดีเลยไม่สะเทือนมาจุกเลยนะครับก็ถือว่าโอเค แล้วก็เสียงเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปดีแน่นอนอย่างน้อยก็ดีกว่าหลายๆคันที่ผม test มานะคันนี้ถือว่าเก็บเสียงได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย อย่างนี้เราเข้าเต็นท์แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปคันนี้ให้ฟังกันอีกรอบนะครับ เป็นไงบ้างครับกับการ test drive ของเจ้า Toyota C-HR คันนี้ครับก็ผมพูดตามตรงนะครับสำหรับใครเนี่ยที่กำลังหารถแบบเน้นสายลุยหน่อยนะครับผมเจอหลุมทุกวันเวลาไปทำงานผมว่า C-HR เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเก็บเรียบทุกหลุมเลยก็คือแบบเวลาขับไปเจอหลุมปุ๊บมันไม่ค่อยมีอาการสั่นโคลงเคลงอะไรมากนะครับผมก็มีความนุ่มด้วยในตัวถือว่าเป็นรถที่ลุยได้และนุ่มด้วยแล้วก็ มีส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสำหรับใครบางคนที่ต้องการรถที่เน้นความ เร็วในส่วนหนึ่งนะครับเน้นอัตราเร่งช่วงต้นนี้ค่อนข้างดี C-HR นะครับช่วงต้นเนี่ยเขาจะมีความหนืดเล็กน้อยครับแต่พอลอยลำไปแล้วเขาก็เป็นรถหนึ่งเลยที่มีความเร็วที่ค่อนข้างคงที่ได้ดีนะครับผมก็ช่วงจังหวะการเลี้ยวการประคองพวงมาลัยอะไรต่างๆครับผมเวลาผมขับใน handling ถือว่าเป็นรถหนึ่งเลยนะที่ดีมากขับดีนะครับผมในส่วนของการ handling เนี่ยคือแบบเวลาเปลี่ยนเลนกระทันหันหรืออะไรก็ตามเขาก็ยังเอาอยู่ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น Toyota C-HR 1.8 MID เป็นปี 2019 มาในราคา 619,000 บาท ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง หรือจะเป็น LINE แอดที่ขึ้นอยู่ก็ได้นะครับผมเรามีที่ปรึกษาการขายพร้อมปิดจบอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็สำหรับตัวคลิปอย่างนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะให้ทำรีวิว test drive หรืออะไรไงก็สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับเพราะถ้าใครต้องการอะไรก็ request กันไว้ได้เลยนะครับที่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับก็สำหรับวันนี้ผมกับเจ้า Toyota C-HR คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ